การผนึกประตูบานที่ 5 บานสุดท้ายของซูซุเมะที่บ้านเกิดของซูซุเมะ นาซูซุเมะเป็นห่วงซูซุเมะมาก จึงได้เดินทางมายังที่โตเกียว เซริซาวะซึ่งเป็นเพื่อนของโซตะได้ขับรถมาเจอกับซูซุเมะและอาสาพาเธอไปหาโซตะ นาซูซุเมะมาเห็นจึงคิดว่าเป็นผู้ชายที่ซูซุเมะพามารักษาที่บ้าน เธอจึงขอติดรถขึ้นไปด้วย ขณะที่ขับรถมาเรื่อยๆ ก็มีการเปิดเพลงญี่ปุ่นยุค 90 นาซูซุเมะก็แอบรำคาญบ้าง จู่ๆ ฝนได้ตกกระหน่ำลงมา น้าได้บอกเซริซาวะว่าให้เลื่อนหน้าต่างและหลังคารถลงมาปิด ซึ่งรถของเซริซาวะเป็นรถเปิดประทุน แต่ระบบมันพังเพราะเป็นรถมือสอง น้าจึงเปียกฝน สักพักได้แวะร้านราเมง น้าได้คอยสังเกตเซริซาวะมาตลอด และถามซูซุเมะว่าทำไมถึงมาที่นี่ ถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีพอ ให้นั่งรถกลับบ้าน พอน้าไม่ได้เหตุผลที่ดีพอ น้าจึงตัดพ้อว่า ที่น้าจำเป็นต้องโสดมาตลอด เพราะต้องดูแลเธอ จากนี้เธอไม่ใช่ลูกสาวของน้า ซูซุเมะตอบกลับว่า น้าเคยบอกว่าหนูเป็นลูกสาวของน้านะ จำไม่ได้หรอ เธอคือใครกัน เธอไม่ใช่น้าของฉัน หลังจากนั้นน้าได้สลบไป แมวยักษ์สีดำซึ่งก็คือซาไดจินโผล่ขึ้นมาพูดคุยกับเธอ และน้าก็ได้ฟื้นขึ้นมา เธอวิ่งไประบายความรู้สึกกับเซริซาวะว่าเธอเป็นน้าที่ไม่ดีเลย เซริซาวะจึงได้พยายามปลอบ และพูดลอยๆว่าเป็นครอบครัวที่วุ่นวายและแตกแยกจริงๆสินะ ต่อมาได้เดินทางออกไป ซาไดจินจึงได้พูดขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้นาและเซริซาวะตกใจจนขับรถลงข้างทางทำให้รถพัง Google Map ได้บอกว่าเหลืออีก 20 กิโลเมตร ซูซุเมะเห็นท่าทีแล้วจึงบอกว่าเธอจะเดินไปเอง นาจึงอาสาช่วยปั่นจักรยานไปยังจุดหมายปลายทาง ระหว่างทางนาจึงได้พูดคุยปรับความเข้าใจกับซูซุเมะ และเมื่อถึงบ้านเก่าของซูซุเมะ เธอได้ค้นหากล่องที่เก็บไดอารี่สมัยเด็กของเธอ เธอได้เปิดอ่าน จึงได้รับรู้ว่าคุณแม่ได้ตั้งใจทำเก้าอี้เด็กให้เธอเป็นของขวัญวันเกิด และเธอได้สัญญาว่าเธอจะเก็บรักษามันไปตลอดชีวิต เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็พบว่าตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม กระดาษถูกระบายด้วยดินสอสีดำทั้งหมด จนมาถึงหน้าที่เธอเขียนว่า เธอได้เข้าไปสถานที่หนึ่ง ที่นั่นมีท้องฟ้าสีม่วงอมแดง มีดาวส่องสว่าง เธอได้รู้ว่าถึงสถานที่ที่ตั้งของประตูบานสุดท้าย และวิ่งไป และบอกกับน้าว่า หนูจะไปตามหาคนรักของหนูค่ะ พร้อมกระโดดลงไปยังดินแดนนิรันดร์ร่วมกับไดจินและซาไดจิน หนอนแดงพุ่งขึ้นมาต่อสู้กับซาไดจิน ซึ่งตอนนี้กลายร่างเป็นเสือขาว ส่วนซูซุเมะได้พยายามช่วยดึงหินศิลา ก็คือโซตะขึ้น ตอนแรกไดจินพูดโน้มน้าวว่าถ้าเธอดึงขึ้นมาหนอนจะพุ่งขึ้นไปและกลายเป็นภัยพิบัติอันใหญ่หลวง แต่เธอก็ไม่สนและมุ่งมั่นในการช่วยโซตะอย่างสุดหัวใจ มือของเธอเริ่มแข็งไปเรื่อยๆ ไดจินเห็นดังนั้นจึงได้ช่วยเธอดันอีกแรงจนหลักศิลาหลุดออกมา โซตะกลับมาเป็นคนอีกครั้ง ไดจินจึงได้บอกให้ซูซุเมะนำไดจินไปปักเป็นหลักศิลาดังเดิม พวกเขาที่ช่วยกันนำหลักศิลาทั้งสองไปปักได้สำเร็จ และกลายเป็นดินแดนนิรันดร์อันสวยงามอีกครั้ง จากนั้นเธอได้เห็นเธอในวัยเด็กกำลังเดินร้องเรียกหาแม่ ว่ามีใครเห็นแม่เธอไหม แม่อยู่ไหน ซูซุเมะจึงได้เดินเข้าไปคุย ปลอบใจ และร้องไห้คิดถึงแม่กันทั้งคู่ เพราะว่าแม่ไม่อยู่แล้วนั่นเอง ซูซุเมะได้พูดว่า ฉันไม่ใช่แม่เธอหรอก แต่ฉันคือเธอในวันพรุ่งนี้ ในอนาคตมีคนอีกหลายคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเธอ เธอต้องผ่านมันไปให้ได้นะ พร้อมนำเก้าอี้ไปให้ซูซุเมะตอนเด็กนั่ง เธอมีความสุขมาก ซูซุเมะในวัยเด็กโบกมือลาเธอ และเปิดประตูกลับสู่โลกเดิม ซูซุเมะกับโซตะได้เดินทางกลับมายังโลก ซาริซาวะได้ขับรถพากลับมายังสถานที่เดิม โซตะได้นั่งรถไฟกลับไปยังบ้านของเขา เพื่อไปตามความฝันที่เขาอยากจะเป็นครู ส่วนซูซุเมะก็ต้องกลับไปเรียนต่อที่คิวซู ทั้งสองได้กอดกัน และสัญญาว่าจะกลับมาพบกันอีกครั้ง ระหว่างการกลับที่คิวซู ซูซุเมะและน้าได้กลับไปขอบคุณผู้คนที่ช่วยเหลือเธอ ได้ผูกมิตรซึ่งกันและกัน เวลาผ่านไปช่วงฤดูหนาว ซูซุเมะได้ขี่จักรยานไปโรงเรียนอีกครั้ง แต่วันนี้เธอได้พบกับโซตะอีกครั้ง ทั้งสองได้ยิ้มให้กันและกัน และพูดว่าเราได้พบกันอีกครั้งแล้วนะ จากนั้นภาพก็จบลง